อืมจริง
อ่ามามามาต่อต่อ
ไงอ่ะ
เน็ตที่โรงเรียนค่อนข้างจะมีปัญหาเพราะว่าด้วยสัญญาแล้วก็คุณครูสอนหลายๆคนมาต่อเลยเรียนข้อที่หนึ่ง ขอให้นักเรียนหาว่าแก้วน้ำเนี่ยเป็นคำชนิดใดแก้วน้ำเป็นคำชนิดใดนักเรียน
คำนามค่ะ
แก้วน้ำคือสิ่งของ เป็นคำนามเรียนเติมไปนอหนู แค่นั้น
นอหนู
อ่ากังวาน เคยไปเคาะระฆังไหม
คำพิเศษ
ระฆังอะ เสียงดังกังวานเลยดังนั้นกังวานเป็นคำชนิดใด
พิเศษค่ะ
เป็นคำพิเศษถูกต้องเป็นคำพิเศษ
เศษ ใครเปิดอะไรเมื่อกี้
อ่ะพักผ่อน พักผ่อนเป็นคำอะไรพักผ่อน พักผ่อนหย่อนใจ
กิริยา
เป็นคำกริยา
กิยา อังกฤษ
วุ่นวายเหมือนนักเรียนวุ่นวายเวลาอยู่ด้วยกันแล้ว
กิยาค่ะ
วุ่นวาย เป็นคำอะไรคะกริยาเติมกอไก่ อ่อนโยน
ไม่มีหรอก
อ่อนโยน
คำพิเศษปะคะ
เป็นคำวิเศษถูกต้องอ่ะเขียนตามเลยนะเรียนเดี๋ยวเน็ตหลุด
เอ๊ะ
ต่อไปกลมกล่อมหูอาหารเนี้ยจานนี้รสชาติกลมกล่อมมากคืออร่อยมาก
กิริยา ค่ะ กิริยา
คืออร่อยมาก
กิยาค่ะ
กริยา
กริ
ต่อไปกังหัน นักเรียนปิดปิดไมค์ก่อนนะคะ ปิดไมค์เอ่อกังหันนักเรียนกังหันรู้จักกังหันไหมที่มันหมุน ที่มันเป็นใบใบแล้วหมุน
คำนามค่ะ
ฮะ
นามค่ะ
อ่าเป็นคำนาม
คำนาม
แบดมินตัน
คำนามค่ะ
แบดมินตันเคยตีแบดมินตันไหมลูก
เคยค่ะหนูชอบตีอย่างนี้หนูไม่ได้ตีแบบที่ครูเขาสอนหรอก
อ่า อ่าแบดมินตัน สะบั้น ตัด
หนูว่าคำพิเศษ
อ่าตัดให้มันสะบั้นคือเหมือนเวลาตัดเชือกตัดให้มันขาดไปเลยเป็นคำวิเศษนะ โฆษณา
คำนาม
โฆษณาสินค้า
กิยา คำนามปะคะ
โฆษณา คำวิเศ
กิยา
ษ อ่าโฆษณา
อ๋อ โอเคจะเร็วไม่โต
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะนักเรียนแป๊บหนึ่ง
หนูว่ามันเป็นคำนาม
โฆษณาไม่ใช่คำถูกถูกต้องโฆษณาเป็นคำเคยเห็นเวลาที่เขาโฆษณาสินค้าไหมซื้อสองแถมหนึ่งเป็นกริยา
ด้วยค่ะ ตอนนี้ช่องแปดจะอันนี้บ่อย
ถูกแล้วเรียนเคยเห็นไหมว่าเขาโฆษณาสินค้าอ้าววันนี้ซื้อสองชิ้นแถมฟรีชิ้นอ่าเป็นการโฆษณาแล้วเรียกว่าเป็นคำกริยา
<laughs> ไม่ครบ ซื้อสองแถมสอง
ต่อไป ผ่านนะผ่านยางหน้านี้ผ่านยาง ผ่านยังคะ
ค่ะแล้ว
ผ่านแล้วครับผ่านแล้วไปเลย
ผ่านต่อได้เลยนะเพราะว่า
อนุญาตอุจจาระหน่อย
กลัวเน็ตหลุด อ่าต่อหน้านี้เลยค่ะนักเรียนหน้านี้ฟังครูดีๆนะ ฟังครูดีๆนะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาให้ประโยคนักเรียนมา ตินอย่าเขียนหน้าจอครูนะ เขาให้ประโยคมาแล้วเขาบอกให้อ่ะ
อ๋อ ครับจน
ดูดูคำชี้แจงนะมึงก่อนลืมลืมเปิดคำชี้แจง
ดูเลย
อ่านคำชี้แจง
เขาบอกว่าให้ขีด
แล้วไปอุจจาระแบบ
อ่ะให้นักเรียนขีดเส้นใต้ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยขีดเส้นใต้ คำวิเศษในประโยคก่อนแล้วบอกว่ามันเนี่ยทำหน้าที่ขยายคำใด นักเรียนจำได้ไหมเมื่อวานนี้ที่ครูยกตัวอย่าง บ้านสวยมากแต่ราคาไม่แพงเรียนจำได้ใช่ไหมนั่นแหละเหมือนกันแต่แค่เปลี่ยนประโยคทีนี้นักเรียนดู ดูข้อ สามจุดหนึ่ง เลยช่วยกันหาก่อน เขาบอกว่าน้องนอนหลับสนิทในเปลนักเรียนคิดว่าประโยคนี้ ประโยคนี้นะ อะไรคือคำวิเศษ
สนิท
สนิทครับ
นักเรียนว่าอะไรคือคำวิเศษ
สนิทสนิท
สนิทครับ
ค่ะสนิทค่ะแล้วก็แล้วมันเป็นขยายคำว่านอนหลับค่ะ
เดี๋ยวใจเย็นๆเอาทีละคำหลิวใจเย็นๆเดี๋ยวเพื่อนตามไม่ทัน ครูแค่ถามว่าในประโยคนี้อะไรคือคำวิเศษ
สนิทค่ะ
สนิท
สนิทอ่ะ ขีดเส้นใต้ลงไปขีดเส้นใต้ใช้ไม้บรรทัดด้วยนะอย่าใช้มือ อย่าใช้มือ แล้วครูถามนักเรียนว่าอะไรสนิท
น้องนอนละ
นอน
อะไรมัน
น้อง
หลับ
สนิท
นอน
นอนหลับนอนหลับ
น้องนอน
หลับหลับหลับสนิท
นอนครับ
นอนหลับค่ะ
อ่าอะไรมัน อะไรมันสนิท
น้องนอน
หลับ หลับหลับสนิท
หลับ หลับสนิทถูกต้องดังนั้นมันไปขยายคำว่าอะไร
นอนหลับสนิทค่ะ หลับสนิท
มันไป
นอนหลับสนิท
หลับ หลับ
อ่ะเดี๋ยว <laughs> ครูถามว่าอะไรคือคำวิเศษก็คือคำว่าสนิทถูกไหม แล้วครูก็ถามต่อไปว่าอะไรสนิท สนิทก็คือหลับอ่าหลับสนิทดังนั้นมันไปขยายคำว่าอะไร
นอนหลับค่ะ นอนหลับ
มันไปขยายคำว่าหลับ
อ๋อ
ถูกไหมอ่ะไปขยายคำว่าหลับไปขยายคำว่านอนหลับทีนี้ ขยายคำว่า หลับอ้าวเขียนลงไป
อันนี้หนูว่าคุณครูเขียนสวยขึ้นนะคะจากแต่ก่อนที่จะบังคับเมาส์ไม่ได้
อันนี้ก็บังคับเมาส์ไม่ค่อยได้เหมือนกัน <laughs> เมาส์จะพังและสอนมาหนึ่งเทอมอ่ะต่อ แม่น้ำเจ้าพระยาไหลแรงในฤดูฝนอาหาคำวิเศษก่อน
แรงครับ
อะไรคือคำวิเศษ
แรงแรงไหลแรงค่ะ
ครูครับขออนุญาตไปกินน้ำครับ
เก่งมากคำว่าแรงนะจ๊ะ อ่ะขีดเส้นใต้ก่อนและอะไรแรง
แม่น้ำเจ้าพระยา
น้ำแม่น้ำเจ้าพระยามัน
แม่น้ำเจ้าพระยาแรงมีเหรอ ธีรมัต
ไหลค่ะ
ไหว
เออ
ไหล
ไหว
เออนักเรียนต้องดูว่านักเรียนต้องดูว่าอะไรมันแรง อะไรมันแรงลูก
ไหลค่ะ
ไหล ดังนั้นมันไปขยายคำว่าอะไร
หลับ หลับไหล <laughs> ไหลค่ะ
ไปขยายคำว่าไหลนักเรียนก็เขียนไปคำว่าไหลเข้าใจยัง
แต่แล้วคิดง่ายๆก็คือหลับไหล
เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วค่ะ
ทำได้ไหม
ได้ครับ
ทำได้ไหม ไม่ได้ครูอ่ะอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งช่วยทำอีกข้อหนึ่ง
ได้ค่ะแต่หนูจะดู
ฉันดีใจมากที่จะได้ไปเที่ยวทะเล เอ้ยอะไรคือคำวิเศษเร็ว
มากครับ
อะไร
มาก
มากอ้าวขีดเส้นใต้คำว่ามาก
มาก มาก
ขีดยังครับ
ชินแล้วค่ะ
อะไรมากกันนักเรียนอะไรมันมาก
ดีใจมากครับดีใจ
ดีใจครับ
ใจค่ะ
มาก
อ่ะดีใจ
ดีใจค่ะ
ดีใจมาก
ใช่ไหมเอาก็เขียนไปดีใจ ส่วนอีกสองข้อครูให้นักเรียนทำเอง ให้เวลาสี่นาทีข้อละสองนาที
โอ้
เดี๋ยวครูจะเรียกถาม โอเคทำเลยจะได้รู้
ครูครับขออนุญาตไปกินน้ำครับ
เชิญครับ มีคนเสร็จแล้ว
แต่แล้วค่ะ
มีคนเสร็จแล้ว ใครเสร็จแล้วรอเพื่อน ใครเสร็จแล้วรอเพื่อนนะ
หนูไม่มั่นใจในตัวเองเลยอะ
มั่นใจสิ
ก็ตอนที่หนูเขียนน่ะหนูกลัวว่าหนูจะผิด
มีอะไร
<laughs> หนูทำ
ใครร้องเพลง อารมณ์ดี มีใครไม่ได้ไหม อ่ะ มีใครไม่เข้าใจไหม ตรินได้ไหมลูกตริน ได้ หลายคนไม่เปิด ไม่เปิดกล้องก็เลยไม่รู้ว่าทำได้ไหม ถ้าใครที่กล้อง
เสร็จแล้วครับ
ไม่เสีย เปิดกล้องให้เห็นหน้าด้วยนะจ๊ะ จะได้เห็นหน้ากันทุกคน
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะ ใครยังไม่เสร็จ
เสร็จแล้วค่ะ ฉันได้
เอาเดี๋ยวนะคนที่ไหน คนที่เสร็จแล้วเงียบก่อน ขอคนที่ยังไม่เสร็จ จะได้รอ จะได้รอ จะได้ไปพร้อมกัน
ลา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 
อ่า
ลาดวงจันทร์
มาดูหน้าก่อนว่าวันนี้ใครเข้าเรียนบ้าง ใครเปิดพัดลมคะ เรียนเบาพัดลมให้นิดนึง มันดังเข้ามาในห้องเราเนอะลูกนะ อ่า เสร็จหมดแล้วใช่ไหม มีใครไม่เสร็จไหม ไม่มีใครตอบครู ไม่มีใครตอบก็แสดงว่านักเรียนนะเสร็จแล้ว อ่ะ มา มาดูเฉลย ข้อเมื่อกี้เนี้ยครูช่วยทำไปแล้ว มาข้อ สามจุดสี่ เลย สามจุดสี่ โจถามว่าแม่เลือกซื้อเสื้อผ้าอย่างพิถีพิถัน ครูถามว่าในประโยคนี้อะไรคือคำวิเศษ
ซื้อครับ
พิธีพิฐาน
อ่า อย่างพิถีพิถัน หรือพิถีพิถันก็ได้นะคะ ครูเอายกอย่างมาด้วยมันจะได้เข้าใจมากขึ้นนะ ดังนั้นไอ้ไอ้อย่างพิถีพิถันเนี่ยนักเรียนคิดว่ามันไปขยายอะไรคืออย่างพิถีพิถัน
ซื้อ ซื้อค่ะ ซื้อ ว่าซื้อค่ะ
อ่ะเธอบอกว่าซื้อ เธอฟังครูนะ ซื้ออย่างพิถีพิถันมี
เสื้อผ้าครับ
เสื้อผ้าครับ
ไหม
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
อ่ะเสื้อผ้าอย่างพิถีพิถันมีไหม เหมือนเธอไปร้านเสื้อผ้า
ไม่เคยได้ยิน
อ่า เหมือนเธอไปร้านเสื้อผ้า
เลือก
แล้วเธอบอกว่า ซื้อเสื้อผ้าอย่าง
เลือกครับ
เลือกครับ
พิถีพิถันหนึ่งตัวมีไหม ไม่มี
เลือกซื้อปะคะ
เลือกครับ
อ่า ถูกต้อง เลือกซื้ออย่างพิถีพิถัน นี่ไงครูกำลังจะบอกว่านักเรียน คำวิเศษที่มันเป็นส่วนขยายเนี่ย มันจะวางไว้ด้านหลังคำที่โดนขยาย แต่มันไม่จำเป็นว่ามันจะต้องวางติดกัน ไม่ใช่ว่าอย่างพิถีพิถันเนี่ยวางไว้กับเสื้อผ้าแล้วมันจะขยายคำว่าเสื้อผ้าเสมอไปไม่ใช่ มันอาจจะไปขยายคำด้านหน้าได้อีกหรือคำด้านหน้าได้อีก เข้าใจไหมไม่ใช่ว่าไอ้ไม่ใช่ว่าคำวิเศษอยู่ตรงไหนด้านหน้าของคำวิเศษนั้นจะต้องเป็นคำที่โดนขยายเสมอไปไม่ใช่มันไม่ได้อยู่ติดกันเสมอไปบางครั้งคำวิเศษที่ขยายนั้นมันอาจจะไม่ได้ขยายคำที่อยู่ติดกันแต่มันจะขยายคำด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าไปได้เรื่อยๆดังนั้นเราก็ต้องอ่านประโยคเหมือนอย่างประโยคนี้ ประโยคนี้คืออย่างพิถีพิถันเนี่ยมันอยู่ติดกับเสื้อผ้าแต่มันไม่มีหรอกเสื้อผ้าอย่างพิถีพิถันแต่มันคือเลือกซื้อ ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องเขียนว่าเลือกซื้อ มีใครถูกข้อนี้บ้างยกมือ ว้าวเทิดศักดิ์เก่งมากใครอีกใครอีกถูกข้อนี้ บอกชื่อได้เลยค่ะเพราะว่าครูเห็นนักเรียน ไม่ครบทุกคนนะมาหน้านี้ต้องเลื่อน มีใครถูกข้อนี้บ้าง
หนูเขียนคำว่าเลือกซื้อกันแล้วพอ ครูบอกว่านี่ก็เลยเขียนว่าเลือกซื้อ
เลือกซื้อนะคะอ่ะเทิดศักดิ์ครูเห็นเทิดศักดิ์แล้วแหละมีใครถูกไหม วิมลสิริถูกไหมข้อนี้
ไม่ถูกค่ะ
ไม่ถูกใช่ไหมเพราะเราจะติดกับคำว่าถ้าเป็นคำวิเศษเนี่ยมันจะอยู่ติดกับคำที่โดนขยายเสมอไปดังนั้นนั่นแหละข้อนี้แหละ ที่ครูจะเอามาเพิ่มเติมเพราะในความเป็นจริงเดี๋ยวนักเรียนจะต้องแต่งประโยค หรือว่าเลือกคำที่อยู่ในประโยค ต่อ ข้อ สามจุดห้า เด็กที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอจะมีสุขภาพแข็งแรง ข้อนี้ อะไรคือคำวิเศษ
แรงครับ
แรง อะไรอีก
สม่ำเสมอเหรอครับ
อ่าสม่ำเสมอ สม่ำเสมอ แรงไม่ใช่แรงเฉยๆมันเป็นคำว่าแข็งแรง มันไม่ใช่แรงไม่ใช่ไหลแรงเหมือนเมื่อกี้นะธีรพัฒน์มันเป็นคำว่าแข็งแรง คนละคำกันนะลูกจะได้เข้าใจ อะไรสม่ำเสมอถูกต้องสม่ำเสมอขีด
สม่ำเสมอปะคะครู
ออกกำลังกาย
เส้น
กายค่ะ
สม่ำเสมอครับออกกำลังกาย
กายค่ะ
เออแล้ว
ออกกำลังกาย
สม่ำเสมอ
ครูถามว่าอะไรสม่ำเสมอแล้วนักเรียน
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายสม่ำเสมอครับ
ต้อง ออกกำลังกายสม่ำเสม
ใช้น้ำจะพอ
อดังนั้นมันก็ต้องขยายคำว่า
ออกกำลังกายค่ะ
ออกกำลังกายข้อนี้ใครถูกบ้างส่งเสียงหน่อย
หนูครับเด็กชายคุณครูศรี
หนูครับหนูครับหนูครับ
โอ้ยมีคนถูกหลายคน
หนูครับ
มีคนถูกหลายคน แสดงว่าเดี๋ยวนักเรียนเจอข้อสอบแบบนี้น่าจะทำได้ ไม่ยาก
อยากได้ background ข้างหลังคุณครูจังเลย
อะไรนะ
อยากได้ background ข้างหลังคุณครูจังเลยอ่ะแล้วหนูได้คอมมา เดี๋ยวหนูจะคอมหนูไปซ่อมอยู่ก็เลยยังไม่ยังไม่ได้ใช้
ไม่ให้สงวนลิขสิทธิ์ ไม่ให้
อยากได้ background อยากข้างหลังคุณครูอ่ะ
อ่าต่อ เสร็จแล้วใครไม่ทันบ้าง มีใครถูกหมดเลยบ้างห้าข้อ มีใครถูกหมดเลยครูพยายามไปช้าๆนะเพราะว่าต่อจากนี้เรื่องต่อไปมันจะเป็นเรื่องค่อนข้างยากมันจะเป็นเรื่องประโยคอะไรมากมาย ดังนั้นครูก็จะไปช้าๆเพื่อที่จะให้นักเรียนนั้นเข้าใจถ้าไม่เข้าใจตรงไหนถามเลยนะนักเรียน
หนู
เข้าใจ
หนู ครูเฉลยแล้วสี่ข้อ
อ่ะ เรียบร้อยทันแล้วนะ เดี๋ยวเกิดใครไม่ทันไปดูในสกูลไบได้นะคะไปดูย้อนหลังได้เพราะว่าครูลงคลิปให้เดี๋ยวครูจะลงคลิปให้อ่ะทีนี้มาดูข้อสี่ ต่อข้อสี่ เรียนเวลาจะหมดแล้วเห็นไหมแป๊บเดียว ข้อสี่อันหลุดอีกแล้ว
ไม่ฉันได้เป็นคนคนคน
ครูมาแล้วครูมาแล้ว
หลุดอีกแล้วเห็นไหมไม่ทันแล้วอ่ะมาข้อสี่นักเรียนเนี่ยถ้าเกิดมันหลุดเริ่มไปหลุดไปเนี่ยนักเรียนทำเองได้เลยนะเหลือข้อนี้ข้อเดียว ข้อสี่เขาบอกว่าให้นักเรียนแต่งประโยคอ่ะเรียนดูก่อน ให้นักเรียนแต่งประโยคโดยใช้คำวิเศษที่กำหนดมาคือเขากำหนดมาให้คือ สี่จุดหนึ่ง ระมัดระวัง เนี่ยก็ไปแต่งประโยคดิจะเป็นประโยคอะไรก็ได้ที่มีคำว่าระมัดระวังจะเป็นประโยคคำถามปฏิเสธขอร้อง บอกเล่าได้หมดนักเรียนก็ต้องมีคำว่าระมัดระวัง อันที่ สี่จุดสอง พอดีและก็ไพเราะเอาประโยคสั้นๆนักเรียน จะใช้คำนามเป็นคำใช้คำนามเป็นประธานก็ได้หรือจะใช้คำสรรพนามในการเป็นประธานก็ได้ นะเช่นอ่ะข้อ สี่จุดหนึ่ง ครูแต่งประโยค ครูแต่งว่า เขา ห้ามเอาตามครู ครูแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างห้ามเอาตามนะ อ่ะอันนี้คือประโยคของครูอ่าห้ามลอกห้ามลอกสงวนลิขสิทธิ์ ครูจำได้ครูจำได้ว่าครูแต่งอะไรห้ามลอก เขาเดินข้ามถนนอย่างระมัดระวัง นี่ อันนี้คือประโยคของครูครูใช้ประธานโดยใช้คำสรรพนาม นักเรียนจะเปลี่ยนเป็นคำนามก็ได้พ่อแม่พี่น้องอะไรได้หมด แต่จะเป็นคำสรรพนามก็ได้เขาฉันคุณท่าน
ฉันได้ไหม
ได้ นักเรียนเปลี่ยนได้จากจะเปลี่ยนเป็นคำนามหรือเป็นคำสรรพนามในการใช้เป็นประธานได้แล้วแต่นักเรียน โอเคเข้าใจยัง ทำได้ปะคะ จิรวัฒน์ทำได้ไหมลูก
ได้ครับ
โอเคถ้าไม่ได้ถามครูนะคะอลิสลาได้แล้วไม่เป็นห่วง ขอดูขอดูมีใครบ้าง นิชการนิชการอยู่ไหมโปรณะนิชการ อ้าวณัฐวัฒน์กับณัฐยาวันนี้เรียนด้วยกันเหรอคะ วันนี้ใช้ตารางเดียวกันเหรอลูก
แท็บเล็ตหนูชาร์จไม่เข้าค่ะ
อ๋อโหน่ารักมากดีนะลูกเรียนด้วยกันก็ได้ใช้ตารางห้องใครห้องหนึ่ง
อ้าวพังแล้วพังแล้ว
สี่ทับห้าวันนี้อย่าลืมเข้าเรียนชมรมนะคะ สี่ทับสามก็เข้าไปเรียนกับครูเป้สี่ทับห้าเรียนกับครูนะชมรม
ครูค่ะขออนุญาตถามหน่อยค่ะ
ว่า
หนู เขียนอันนี้หนูต้องพูดเขียนอย่างนี้ได้ไหมคะหนูกลัวไม่ได้พี่ชายเห็น ที่เห็นป้ายเขียนว่าระมัดระวังอะค่ะ
พี่ชาย เห็นป้าย ระมัดระวังอะไร
เอออย่างเช่นระมัดระวังลื่นนะคะเวลาจะไปเข้าห้องน้ำอะค่ะแล้วเขาจะล้างห้องน้ำอยู่อะ
ทางรถไฟก็มี
แล้วมันเป็น
อืมนั่นแหละหนูก็คิด
ระมัดระวังเนี่ยมันเป็นคำวิเศษหรือเปล่าอันนั้นไม่เป็นชื่อป้ายป่ะนักเรียน อ่า ครูว่าควรจะเปลี่ยนคำที่มันเกี่ยวกับการระมัดระวังอาจจะเป็นการวิ่งการเดิน หรืออะไรเล่นดีกว่าเพราะมันเป็นคำวิเศษถูกไหมเออถ้าถ้าเกิด
อ๋อ โอเคค่ะ
ครูครับหนูพอจะได้ไหม
ว่าหลิวบอกว่าเป็นป้ายมันก็เป็นแค่ชื่อป้ายมันยังไม่ใช่ยังไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะควรจะเป็นอ่าดีแล้วที่ถาม
อ๋อขอบคุณ
ขอถามข้อหนูหน่อยครับ
ว่าครับ
ข้อแรก
ว่าครับ
พี่ พี่พูดจาอย่างระมัดระวัง
ได้ครับ ได้ครับ อ่า เอาให้มันเห็นชัดๆอะว่ามันเป็นคำวิเศษอะเพื่อต้องการที่จะประโยคนั้นมัน มันเข้าใจมากขึ้นเออ หลายคนเริ่มเข้าใจ อ่าหลายคนเสร็จแล้ว ใครเสร็จแล้วรอเพื่อนก่อนนะ ยากไหม คำวิเศษยากเปล่า
ไม่ยากค่ะ
คำวิเศษไม่ยากนะ คำวิเศษคำกริยาไม่ยากจะยากคำนามกับคำสรรพนาม เพราะว่าคำวิเศษเนี่ย
ใช่
มันเป็นคำที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วแต่เราไม่รู้หรอกว่ามันคือคำวิเศษนะ
เสร็จแล้วค่ะ
หืม อ่ะวันนี้ก็จะทำแค่ถึงหน้านี้คือข้อที่สี่แค่นั้นนะคะแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราค่อยมาต่อหน้าที่เจ็ดสิบสองพร้อมกัน นะหน้าเจ็ดสิบสองพรุ่งนี้เดี๋ยวด้านล่างจะให้ทำเอง ส่วนด้านบนเดี๋ยวจะ
คุณครูค่ะ
ว่า ใครถาม
หนูหนูเขียนว่า ได้ปะคะ
ไม่ได้ยินค่ะพูดใหม่ค่ะ
เดินอย่างระมัดระวังค่ะ
ใครเดินคะ อ่าต้องใส่ประธานด้วย ถ้าไม่มีประธานก็แสดงว่ายังไม่ใช่ประโยคที่ถูกต้องใครเดินนะลูก
คุณครูคะ
เออหาคนเดินมาให้ได้ก่อนเออใครก็ได้
เออเดี๋ยวหนูจะ หนูจะ หนูจะให้คุณครูดูในแชทหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะหนูกลัวว่า
ขอโทษ
หนูไม่ถูกอะค่ะ
ไม่เป็นไรหลิว
เดี๋ยวหนูจะพิมพ์ไปใน
ไม่ต้องกลัว ทำมาเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถาม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถามนะไม่ไม่ต้องกลัวทำมาเลยผิดถูกไม่เป็นไร
ถามหนูคนแรกเลยนะคะ
อ่ะงั้นแสดงว่าทำได้แล้วเดี๋ยวเพื่อนบอกให้ ทำได้แล้วมีใครไม่ได้ไหมเนี่ยครูลองถามก่อน ถามก่อน
เขาไม่จะเขาไม่กล้าบอก
ถามดีกว่าเรียกถาม อ่ะหลิวไหนหลิวตอบข้อสองดิอ่ะข้อหนึ่งก่อนก็ได้เมื่อกี้หลิวเปลี่ยนใช่ไหมจากป้ายระมัดระวังอ่ะข้อหนึ่งสิ แต่งใหม่วะ
พี่ชายเล่นฟุตบอลอย่างระมัดระวังค่ะเพราะว่าพี่หนูเป็นคนเล่นฟุตบอลอยู่แล้ว
ได้กิติมา กิติมาข้อสองว่าอะไรกิติมา
ฉันเตรียมเงินมาซื้อของพอดีค่ะ
ฉันเตรียมเงิน มาซื้อของ อย่างพอดี ใช่ไหม ใช่ป่ะโอเค
ค่ะ ค่ะ
ข้อข้อสาม ฟังให้ดีนะว่าครูเรียกถามข้ออะไรเออข้อสามพระคินพระคินแต่งข้อสามว่าอะไรพระคินบุญมาก
ถามครูที่หน้าอะไรเนี่ยน้องกรณ์
เอ้ยพระคินวงมาก ข้อสาม
นะ แล้วเดี๋ยวดูของน้องกรณ์ภาษาไทยเล่มส้มมาดูถามครูหน้าอะไรดิถามครูดิ
พระคินครูไม่ได้ยินเสียงเลยไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร อ่ะต่อตรีน
มามา
ทำหน้าอะไรครับ
หน้าเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
เจ็ดสิบ กับเจ็ดสิบ
ตรีนตินข้อสามตอบว่าอะไร
ครับ ผู้สามตอบว่า
เดี๋ยวเจอเลย
ไพเราะครับ
ต่อ
เดี๋ยวเจอเลย
น้องร้องเพลงไพเราะ
อืม
ใช่ไหมครูได้ยินไม่ผิดใช่ป่ะ
ค่ะ ไปไหน
โอเค
ครับ
มีคนเข้ามาทีหลัง
ให้น้องกรณ์
เออ
มีคนเข้ามาทีหลังนะ อ่ะ หน้าเจ็ดสิบเอ็ดนะ
เดี๋ยวพี่ชาร์จแบตมาก่อนเลย
โอเค
ยังไม่ต้องรีบเขาจัดการเองแหละ
อ่ะ
เมื่อวานชาร์จตั้งแต่แบตยังไม่หมดเลย
แป๊บหนึ่งนะลูกแป๊บ
เออ
สิ่งนี้คืออะไร
อ่ะ
ที่ตั้งนี้หนูเลยตอนแรกหนูตก
เนี่ยเขามี
ไม่รู้
เมื่อก่อนได้เกรดเกรดสาม ยังดีเก่งมากเลย
ก็ได้
อ่านักเรียน ต่อไปครูอยากรู้ข้อสอง เขาคินเขาคินเขาคิน
ไม่มีเกรดห้าแล้ว
คินเปิดเสียงดิ
เขียนชื่อหนูไว้อะ
โทรศัพท์มีปัญหาเราไม่ได้ยินเสียง
เก็บไว้ ใต้โต๊ะก่อนใต้โต๊ะก่อน
อ่ะลองพูดสิข้อสองแต่งว่าอะไร ปกติได้ยินนะ
กระบุญ
อ่ะไม่เป็นไรแสดงว่ากล้องอาจจะมีปัญหา
เมื่อวานทำอะไรกัน
วิชยาดาแสง